มาแล้วนะครับสวัสดีครับวันนี้ร้านพี่อ้อยจัดแบบนี้อีกแล้วเพราะว่าอากาศเป็นอย่างนี้เลยฮะนี่จัดแบบเตรียมพร้อมอพยพ <laughs> มาแล้วพี่อ้อยสวัสดีครับสวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับอากาศแบบนี้เราผมลงเวลาพี่อ้อย นึกว่านึกว่าค่ําแล้วที่จริงแล้วอยู่ในอยู่ช่วงกลางวันนะครับสีฟ้าเหมือนประมาณสีอารมณ์แบบ้ามหกโมงเย็นอ่ะพี่อ้อยอนนใช่ครับมาอนนี้สวัสดีครับพี่อ้อยเรามาดูนะครับว่าพี่อ้อยจะทำเมนูอะไรกัน อันนี้เป็นออเดอร์ลูกค้าโทรสั่งใช่ไหมพี่อ้อยนะครับถ้าไม่เห็นลูกค้าหน้าร้านนี่ผมผมต้องว่าโทรสั่งตลอดเลยนะครับเพราะลูกค้าส่วนใหญ่พี่ก็จะโทรสั่งกันนะครับกแมีลูกค้าจะโทรสั่งออกมาก็เสียงก็ฝน,นยังลินปล่อยๆอยู่นะครับตอนนี้ ลนล่นหยุดหยุดนะฮะไม่รู้ว่าที่นุ่นเป็นเหมือนกันไหมนะครับอากาศก็เย็นสบายสบายแก้วแรกของการเปิดกล้องเรานะครับนี่เลยกาแฟสด ไม่มีแดดแต่ไม่มีลม เปิดลงปรุงลำเพิงก็ขอองเสียแยวเป็นเสียงซอสตรีมนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีช่วงนี้ผลไม้นางเงาะสิพียอยตลาดที่อำเภอกระนวนนะครับจะมี ตลาดนัดใหญ่ทุกวันที่6ของเดือนนะครับตลาดใหญ่เลยพี่ว่ยชอบมากเลยนระกอบนีอ๋อพี่ว้ได้ไปเดินไหมไปจ้าอืมได้ได้อะไรมาบ้างครับได้เงาะสองร้อยได้กิโลนี่เงาะสองร้อยกิโลร้อยโอ้โหกโลร้อยโนันนี่เพราะว่าผมเคยเห็นตามตลาดนิวมาแขนนกับหัก <laughs> เห็นของถูกไปม่น่อะเห็นของถูกนี่วิง่งใส่ผงเคยซื้อนโลละสนะีะ่สิบห้าสิบนะใช่ค่ะสี่โลร้อยนี่คุ้มมากเลยนะนพี่อง,ง้ออะไรนี่ง้อสีหรือง้อโรงเรียน,น,ยนอเป็นตลาดค่ะคถ้าตลาดถ้าตลาดเขายกว่าไรตลาดใหญ่ตลาด <จะ S 1> คลองทมใหญ่นะมแต่ถ้าเป็นแบบว่าตลาดปกติก็โลละสิบครับ งั้นถ้าจะกินเงาะก็ต้องรอรอวันที่หกของเดือนหน้าใช่ไหมใช่เงาะอีกพี่อ้อยถึงต้องเอามาแบบแขนแทบผักพี่อ้อยเอามาให้ชิมนะครับเพราะอร่อยนะเงาะโรงเรียนน้ําเยอะด้วยขีดสองลูกนะคะเปลือกห่วงกับหัวพี่อ้อยแจกจ่ายเพื่อนบ้านด้วยนะครับแจกายทีละกี่โลสามขีดห้าลูกห้าลูก แบ่งแบ่งให้ครบกันเพื่อนเยอะชอบอยู่นะพี่วาเวลาไปเดินตลาดคลองถมแล้วคนจะเยอะแต่ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ใช่ครับช่วงโควิดด้วยนะไปซื้อเงาะแล้วก็แต่ที่นี่ที่นี่ด้วยเท,ท่าที่ดูก็ดีอยู่นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ใส่แมสกันเยอะเลยนะครับป้องกัน มนกาังใช่ครับช่วงนี้เขาเรยกว่าก็วยจี่ก็อยากมีหลายคนหลายคนอยากชิมร้านพี่อ้อยครับอย่างว่าเนาะโควิดยังไม่สะดวกพี่อ้อยกำลังหาวิธีว่าจัดส่งดีไหมหลายท่านก็มาตาม YouTube นะครับมาชิมร้านพี่อ้อยพี่อ้อยเอาอย่างนี้ไหมพี่อ้อยใส่ซุดใส่ จะตกอีสานล้ะใส่ชุดอะไรล่ะชุดแบบคุณหมอเลยพี่วายแล้วยืนชงนะไหวไหมพี่วายจะไม่เป็นลคงร้อนหน้าดูนะสลบได้สลบเลยนะพี่วายไปวันนั้นคนเยอะไหมครับเยอะแต่ก็ไม่เยอะเท่าแต่ก่อนนะตามเศรษฐกิจสบ ที่นี่เขาจะมีตรวจอยู่นะครับตรวจก่อนเข้าตลาดอะไรประมาณนี้ตลาดช่วงเย็นก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจวัดไข้ล้างมือนะครับก่อนเข้าตลาดโอ้แก้วนี้แบบแบบนี้ลูกค้าหรือว่าซื้อใส่แก้วแล้วแหละแต่อันนี้คือพี่อ้อยซื้อผิดเบอร์มานะตามจริงมันจะถุงเลกอ่ะมันจะถุงเล็กกวนี้อันนี้พี่อ้อยไปซื้อถุงใส่แกงมาไง ก็เลยเบอร์ใหญ่นิดนึงเนี่ยเบอร์ใหญ่ไปหน่อยทำยังไงได้ล่ะเ่อต้องใช้ให้มันหมดด้วยเบอร์ใหญ่ไปหน่อยนึ่งหัวแห้งเรกว่าตัวเองใส่แกงปกติจะใช้อะไรสีคือคูณเจ็ดนะคะเ่อจำไม่ได้เหรอใช่อ๋อจำไม่ได้จริงๆว่าพี่นี่นะบรรยากาศร้านไม่อ้อยนะแต่มันก็ได้อยู่ ได้อยู่สวยอยู่พี่อ้อยแต่มันก็เหมือนได้น้อยไงถ้าถุงใหญ่ไป <c oughs> เหมือน<ๆ>เยอะอยู่นะผมว่าได้อยู่เนาะ <c oughs> ได้อยู่ครับ <c oughs> เดี๋ยวใช้หมดก็ไปซื้อใหม่ <c oughs> นี่นะร้านพี่อ้อยก็จะสองชั้นแบบนี้นะครับวันนี้จัดไม่เต็มเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าด้วยสภาพอากาศด้วยนะพี่อ้อยต้องเซฟร้านตัวเองด้วยนะครับเพราะอุปกรณ์ด้านในที่แกก็ เยอะด้วยเราเก็บไม่ทันเราจะโดนฝนโดนอะไรซะเปล่าคระก็เลยเน้นเก็บอย่างนี้เลยจากแบบนี้เลยว่าช่วงนี้ถ้วยถ้วยปอมฟองนมพี่อ้อยขาดขาดตลาดขาดที่ยากมากอ๋อเรามีคนอยางได้เยอะอีกวิธีหนึ่งก็คือก้านนี้นะคะกูินวันเลยปั่นทงก็ได้ปั่นฟองนมก็ได้มีลูกค้าโทรมาเนาะด้วยกาใกล้เสร็จแล้วแล้วก็เนี่ยมีฟีเจอร์นี้นะคะแช่นมเย็นๆตัวนี้ ถ้าอยากได้ก็ทักพี่อ้อยมาเดี๋ยวพี่อ้อยจะหาให้เพราะว่าถ้วยปองปองนมหายากจริงๆอันนี้ก็สําคัญเหมือนกันนะพี่อ้อยนะตัวนี้ตัวนี้คือตัวทําให้นมเย็นจัดแช่ไว้นะคะแล้วก็เนี่ยอุปกรณ์ภาชนะนี่สําคัญมากนะครับสำหรับการทําน้ําปั่ละเอียดมากขึ้นดีอย่างนี้เลยจ้าฟูนุ่มๆเลยนะดูฟูนุ่มๆอย่างนี้เลยสวยงามมีก็ได้นะคะทุกคนเด้งๆเป็นปุยนุ่นเลยนะนี่ ถ้าเกิดว่าช่วยปั๊มฟองลมพี่อ้อยเขาเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งเ้อมีคนถามเยอะมากโอ้ลูกค้าเออไม่ใช่ลูกค้าสิคนที่ติดตามพี่อ้อยก็ก็ชอบใช่ไหมพี่อ้อยใช่แล้วก็สะดวกนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไงพี่อ้อยกาแฟสดพี่อ้อยลูกค้าชอบแนะได้ค่ะทั้เ,เลยแล้วก็ลมพองหลายท่านก็ถามนะครับว่าพี่อ้อยใช้มาได้กาแฟอะไรนะฮะ แบบเล่นนะคะไม่ใช่อัลเบริบก้าไม่ใช่ค<ด>รับอยากเล่นกดก็ได้เย็นก็ได้กดถูกใจเพจพี่อ้อยไปนะครับคอฟีชาคาเฟ่นะครับเผื่อเราอ่ายังไงล่ะอยากสอบถามพี่อ้อยหรือแบบจะพูดคุยกับพี่อ้อยก็ได้นะครับที่เพจนี้เลยคอฟีชาคาเฟ่นะครับตามแก้วนี้เลยนะครับวันนี้พี่อ้อยทำชิลมากนะอากาศชิลๆ มาชวนพี่วอยคุยมาให้พี่วอยทำกั้งวันแล้วแหละถ่ายกล้องมาช้าอ๋อก็เลยเรียนใช่วันนี้ผมมาถ่ายพี่วอยชานะถ่ายพี่วอยได้ทุกเวลาเหมือนกันพี่วอยก็จะชว์แบบนี้นะเรื่องของที่แกนะดูสีชาเขียว สีในอุปกรณ์ผมกับสีจริงนี่เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเออวันนี้ผมเปิดแสงไว้พี่อ้อยไม่ย้อนแสงเลยนะแก้วน้ำแบบสวยเลยนะพี่อ้อย <c oughs> ผมมีของเล่นใหม่มาแล้วสนุกกับอุปกรณ์ตัวเองดูครับ <c oughs> ทางนู้นหยอดฟองนมลแลว เออพี่วายแก้วนี้อะไรนะคาปูคาปูชิโน่ใส่บกมุกด้วยนะครับนมสดเมจินะคะพี่วายใช้ทำฟองนมจริงๆนะแก้วนี้นี่หอมกว่าเพื่อนนะครับแต่ว่า,บบวามันก็มีหลายนมนะที่ทำฟองนมได้ดีนะคะมีหลายนมเลยเอาให้หมดเสียได้ การข้างร้านพี่ไว้อตอนนี้ครับปิดแบบว่าผมจะเข้าไปถไ่ายไม่ได้นะต้องยื่นแค่แค่มือเข้าไปพ <laughs> ี่ไวยกันตะกองด้วยหรือเปล่าด <laughs> ูว่าตะกองจะเข้าด้านนี้กันไว้เลยใช่ไหมพ <laughs> ี่้อี่ว้จัดแบบนี้แต่เช้าเลยใช่ไหมครับค <laughs> นลินเนาะ ดูแลยากนะครับอุปกรณ์เก็จะเยอะด้วยต้องเซฟไว้เนี้ระดับหนึ่งช่วยได้เลยนะครับถ้ามองเป็นอีกแบบหนึ่งก็เหมือน,น,นป้องกันโควิดตื่นตัวตวลอดเวลามีมีตอนรับนะครับวันนี้เราอยู่กับร้านพี่อ้อยเหมือนเดิมน,นะครับ ทำคนเดียวอย่างนี้เลยครับจากของเองตั้งร้านเองเสิร์ฟเองด้วยนะครับเสิร์ฟลูกค้านะครับเคร่งบินความจอเคร่องบินครอบลงจอแล้วลูกค้าสั่งเพินะคะสั่งเป็นนาทีไม่พอเพิ่มเป็นชาเขียวซองแก้ว ลูกค้าสั่งเพิ่มลูกค้าบอกว่าสั่งไปแล้วลูกแย่งกินหมดเลยครอ <laughs> โอ้โหเหรอยหดดดไปรับออเดอร์ฟูดแพนด้านะครับสองแก้วนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มนะน่าจะโทรมาสั่งไว้ชาเขียวสีเขียวปีเลย มีชาเขียวป่มีีพ่ออ้ยเมนูฟู้ดแพนด้าก็ชาเขียวเลยพี่อ้อยผมผมมาโดนรอบชาเขียวยาวๆเลยนั่นนี่ตามจริงเพี่อให้ชาเขียวแต่เช้าเลยด้วยพี่กอลเห็นไหมถ้าวันไหนแบบชาเมนูไหนเปิดแรกใช่ไหมพี่อ้อยจะยาวเลยแต่วันนี้กาแฟจะเนี่ย พี่้อยนี่ใส่ชาเข right? oh. <laughs> ียวอย่างเดียวเลยได้ไหมตั้งแต่เช้ามาเนนูชาเขียวยาวๆจริงๆ่ะวันนี้วันอะไรวันเพะเลื่อหักใช่ไหมพี่้อยเพระเื่อหักสีส้มถ้าเป็นวันพุธนี่จะเข้ากันมากเพราะวันพุธสีเขียวจะเป็นเมนูชาเขียวปวดไป วันพันเลืองหักต้องเป็นสีส้มก็จะเป็นถ้าบาังเอิญขายดีเป็นเมนูชาไทยนี่จะห่ามากเลยนะพี่สีเหมือนกันสีวัอนอยู่ใ,นใ,นในกลนะ้ปีโป้แล้วก็อยากกิน,นะพี่แล้พี่วายเนี่ยเวลามองขึ้นไปอยากแบบ,อบอแกะมากินซะสองอันมีมีเห็นอยู่อยู่บนตู้แฉะ ไอรีพี่อ้อยบางคนจะว่าโอ้ทำไมโหดจังเลยตากล้องมาไทยให้กินฟรีไม่ได้หรอไม่ได้นะไม่เป็นไรของซื้อของชายนะฮะผมเข้าใจนะครับเพราะว่ากว่าจะได้แต่ละแก้วนี้ก็ทำยากนะครับเราต้องเต็มใจใจ่ายไปเลยไม่หรอกพี่อ้อยก็ให้อยู่ <c oughs> มีเยอะนะพี่อ้อยให้กินฟรีนะครับ <c oughs> แก๊ปซี่นะครับอากาศร้อนมากมากพี่ล <ๆ S 2> อยก็ไม่ไหวเรียกว่าให้กิียวนน้ำใจน,น้อยชาเขียวยลูกค้ามารับนะจ๊ะสองแก้วนี้สองแก้วนี้แก้วละยี่สิบห้าบาทนะเมนูชาเขียวเย็นนะถ้าเป็นฝั่นนี้ก็สามสิบบาทโอ้อันนี้ด้านด้านซ้ายมือนี่จะเป็นด้านหน้าแก้วนะครับขวามือนี่เป็นด้านหลังแก้วหลังแก้วก,ก็ยังมี ชื่อร้านนะครับเอาไปเอามาลูกค้าติดใจโฟมนมนะคะเหรอขอเยอะๆเหรอใส่อันนั้นด้วยนะแต่กว่าลูกค้าไม่ไม่ไม่ค่อยมีครับตอนนี้ใสใสอันนั้นด้วยนะคะมันอร่อยนะโฟมนมมันจะเพิ่มกลิ่นหอมใช่ความนุ่มนวลด้วยนะครับรอลูกค้ามารับใช่ไหมพี่อ้อย อากาศอย่างนี้ไม่ต้องขึ้นไปแช่เลยเนาะอากาศมันเย็นอยู่ต่อแก๊ปเดียวอันนี้ถุงรุ่นนี้แข็งแข็งพี่ออยซื้อมาใช้ไหมวงแส้ต้องกลับใช้รุ่นเดิมแต่ก็ต้องใช้ให้หมดก่อน,น,น <laughs> ียัจากพี่ฟุตแันดาหมดแล้วนะคะที่พี่อ้อยกองไว้ต้องกอ,องเครื่องแล้วกัเป็นปกติพี่อ้อยไม่ผิดปกติเลยราะว่า <c oughs> ของพี่อ้อยหมด <c oughs> ต้องเติมนี่เป็นปกติเลย โถใสแบบนี้ดูสะอาดมากเลยพี่อ้อยนี่ค่ะเนี่ยใช่พี่อ้อยจะซื้อมาไว้อีกแต่พี่อ้อยขาดไปอย่างหนึ่งเลยว่าพี่อ้อยไม่ได้ซื้อไอ้นี่มาด้วยเนี่ยฝาเปลี่ยนใช่มันมีขายด้วยเลยพี่อ้อยฝาเปลี่ยนมีค่ะมีพี่อ้อยก็ล้างก็ไม่ต้องขาดใช่มันก็ต้องเสียเวลาล้างนิดนึงพี่อ้อยก็ซื้อแต่ตัวมาเปลี่ยนพี่อ้อยก็ลืมดูสีชาเขียว นี่ถ้าคนชอบกินก้อยวัวซกเล็กเห่เขาว่าบีวัวนะีสีล่าสุดเปลี่ยนของเท้าเป็นของหวากนกล้องชงแล้วก็น่ากินนะหอมนะครับยืนใกล้ๆนี่หอมเลยนะยลูกค้านี่แบบหน้าตาฟินมากเลยนะท่านซื้อแล้วกิน ลูกค้าชมมาหอมหอมเบิดเหมือนแบบผมพูดเลยอะไรประมาณนี้นะจ้าสวัสดีนะคะแมค่ะก็จะถามถักวันหันเบิรงกไมเลยวันจะ น้องด้วยอันนี้นี่ควนะครับอร่อยแน่นอนนี่ออเดอร์จากพี่ปุูนนะคะชน้าเขียวคขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณที่คนนเ้ ปิดไว้้อลยกติ่ม้ <laughs> ายติมต่อ, <laughs> อ,อ,อสดปั่นนี่เอง ผมนึกว่าโกโก้นะทีแรกกินเม่อเ <laughs> ทลงก็ไม่กลา้าแบบทัก <laughs> แม่ทำเป็นโกโก้คิดว่าก็จะใส่รวมตอนเทน้ำเลยอันนี้ก็จะเป็นนมสดไะแ,แล้วนะครับค่บขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่องอิดกอบนะครับแล้วก็ร้านพี่อ้อยคอฟฟี่ชาคาเฟ่ฮนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ายบายนะครับสวัสดีครับขอบคุณพี่อ้อยด้วยนะครับบ๊ายบายครับ